ขวามือขวา
เทเลยขวาหน่อย
มึงไม่ฟังคนอื่นทำควยเลย
สวัสดีครับ ถ้าคุณไว้ใจเรา เราซ่อมให้คุณได้ทุกอย่าง
กูว่าแล้ว
ไม่ว่าจะเป็น
มันต้องมา
แอร์
แอร์เราซ่อมได้
พัดลม
เราก็ซ่อมได้
รถยนต์
เราก็ซ่อมได้
หลอดไฟ
เราก็ซ่อมได้
ซ่อมหลอดไฟยังไงวะไอ้เหี้ยแต่ตัวอะไรนี่เลย
เปลี่ยนหลอด
อ๋อเปลี่ยนหลอด
แม้กระทั่ง ช้อน เราก็ซ่อม
หลอดก็ซ่อม
สปอนชอบเลยอะไรอย่างเงี้ย
คู่กัน
ชอบเลย
วิวแชร์
วีลแชร์
คุณก็ซ่อมได้
ถึงเราจะไม่เก่ง แต่เราก็ซ้อมได้
อ๋อเราก็ลองซ้อมให้มันเก่งไง
มันต้องซ่อม
อ่ะโอเคประมาณนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
จบคลิปเร็วจังเลย
ทำไรวันนี้ ไม่รู้เรื่องเลยมันซ่อมได้ซ่อมได้อยู่เนี่ย
โอเคสวัสดีครับผมนี่คือการหน้า EP ผม EP อะไรไม่รู้ไปดูในคลิปกันเองวันนี้แต่งตัวอย่างนี้มาเพราะว่าบอกเลยว่าการเปื้อนแค่นั้นเอง
ใช่
เราไม่อยากเปื้อน
ไม่ได้แบบไม่ได้มาเป็นธีมเด็กช่าง
กันเลอะ ไม่ใช่ไม่ใช่
ช่างซ่อมรถช่างอะไรหรอก
ใช่ไม่ใช่เลยเคยกินชากันไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เคย
เห็นไหม
เคย
ถ้าเกิดขวาชา
เอาสายกาแฟดิ
โอเคถ้าเกิดขวาเมลอน
อ่ะ
สายมังคุดสายมังคุดสายมังคุด
วันนี้จะเอาชาแต่แหละมาทำเป็นชาชักที่เขาแบบว่า
ต้อง
ซ้อมนะถึงจะซ่อมอ่ะ
เอาอย่าไปซ่อมอีกแล้วเหรอ กลับไปซ่อมอีกแล้วเหรอ
คือยังไงต้องซ้อม
เป็นเรื่อย
เอามา เวง
อ้าววันนี้ครับจะมาทำชาชัก โดยจับฉลากวัดดวงระยะกันนี่คือบันไดที่เราเตรียมมาจะมีระดับ1 2 และ3ชั้นบนสุดจับคู่กันแบ่งกันเป็นคู่อีกคนหนึ่งก็ไปคุยเองว่าใครจะเป็นคนเทอีกคนหนึ่ง
เป็นคนรับ
คนรับต้องนั่งตรงนี้
นั่งด้วยเหรอ
คนข้างบนห้ามพูดและตาบอดข้างบน ข้างบนต้องปิดตาด้วยให้ที่บอกว่าน้ำน้อยสูงหน่อย
หน่อยหน้าหน่อยอะไรเงี้ย
เอาค่อยๆดีค่อยๆดี เทใส่ที่แล้วมาดูกันว่าใครเหลือน้อยที่สุดแพ้ทีมที่แพ้จะต้องเอาของทั้งสองทั้งสามทีมอ่ะมาเทลงกันแล้วก็แดกให้หมด
โอ้โห
โอเคผมไปจับคู่หาคู่กันเลยดีกว่าแต่ว่าตอนนี้เรามีคนไม่ครบมีอยู่5คนพี่มีนไม่อยู่ไอ้ดิวพิการพี่มีนไปทำธุระเราเลยเอาน้องมาคนหนึ่งครับผมไอ้แพ้
แพทริเซีย
กามแบ
ไอ้ยาไม่ได้อยู่ข้างบนนี่
ไอ้เหี้ย
กามแบ
แบแบเฮ้ย เฮ้ยขี้ตา
เอาเยอะเหรอ
โอเคครับก่อนอื่นมาจับระดับกันก่อนทั้ง3ทีมได้เทียบกันหมดแล้วนะครับ
เฮ้ย ที่ไม่เด้งเข้ามือว่ะเฮ้ย ที่ไม่เด้งเข้ามือว่ะ
ระดับ2ระดับ1ครับผม
ระดับ3
ถ้ามึงอยู่ข้างบนจะเป็นการเปรียบน้องเป่ายิงฉุบ
แบงฉุบให้เลือกไปเลย
เลือก
โอเคไปดูคู่แรกกัน ขั้นที่1ขั้นที่1
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
โอเคคู่แรกคู่เราเดี๋ยวจะหาว่าเอาเปรียบกันน้องอยู่ได้น้องจะเปียกต่อที่ฉุบกัน
โอเคเท่าเทียมเท่าเทียม
ชนะอยู่ข้างบนชนะอยู่ข้างบนเป็นคนเทชนะเป็นคนเท
เย้จับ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 
ความเป็นพี่มันศักดิ์สิทธิ์
ขออุปกรณ์นะฮะ
โอเคอันดับ3นะ
บนสุด
ให้เป็นคนบอกกูนะครับ
ผม
ตามปิดตาเลยถ้าพร้อมแล้วเริ่มเองเลยนะพร้อมแล้วเริ่มเองเลยคนข้างล่างให้สัญญาณเองเลยฮะ
เอาเลย
โอ้โหกัน
เดี๋ยว
เร็วมาก
ไม่ใช่
บอกกูดิบอกกูดิ
เอา
เลย
เลย
เอายัง
พี่ตรงตรงดิตรงตรง
ตรงก็เรียกตรงกูเนี่ยตรงตรงนี่เลย
ตึงหน่อย
ตึงเลย
เอาเลย
แขนมันสั้น
ผมลืมได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ต่อเลยต่อเลยเมื่อกี้ดีแล้ว
หมดนะจะหมดนะที
เอียงซ้ายไปหน่อยอ่ะมึงเอียงซ้ายอ่ะมึงเอียงซ้ายเกินไปไงเมื่อกี้เนี้ย
เต็ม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 ตัวผมมาแล้วเนี่ย
หมดยัง
หมดแล้ว
เฮ้ยเยอะอยู่
เยอะเลยพี่เยอะเลย
เยอะเลยเยอะ
ผมมาเยอะเลย
ทีหลังมึงก็บอกว่าเฮ้ยพี่อาร์มซ้ายหน่อยแล้วก็เทเลยพี่
ตามพี่ไง
มึงจะไปตามมาทำไมเรา
คนตาบอด
มองไม่เห็น
มาวัดกันมีเปอร์เซ็นต์บอกแบบว่าไอ้นี่นะเขาเรียกนะปริมาตร
ซี
ปริมาณ
เฮ้ยเกือบ600
550
เฮ้ยไปเอียงทำไม
เอาไว้
500 500
ทำไมอ่ะไอ้เอียงเมื่อกี้จับ
500อ่ะมันไม่มึงอันนี้มันเอียงมาทางนี้ไง
เอาดิ
นี่มึงมาวัดตรงกู
ไม่ตรงเฉียง
3 นิ้วครึ่ง3 นิ้วครึ่ง
อะไร
อะไรดิว
มีตัวเลขทำเหี้ยอะไรล่ะ
ทานขวาใน500ไปนะง่ายๆเลย
เอา500อ่ะ500พอ
โอเคไอ้เหี้ยเป็นเรื่องเวลาทีมต่อไปเราทีมใครตาบอลกับอูดใครจะเป็นคนเทใครจะเป็นคนรับ
ไปฉุบดิสัตว์กูไม่ยอมเป็นคนรับแน่นอน
แพ้อยู่บนดีกว่า
แพ้อยู่ข้างบน
โอ้แพ้อยู่ข้างบนเหรอ
แพ้อยู่ข้างบน
ยางยิงยาวเป่ายิงชก
แพ้อยู่ข้างบน
มึงตัดเนี่ย
ลืมอยู่ข้างบนมึงขึ้นฝั่งนี้นะครับผมเดี๋ยวสปอนให้หลักผมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับขวาขวา
โอ้ยยาว
เทเลยเทเลย
เทเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเท ฟังกูคนเดียวขวามือขวามึงไม่ฟังคนอื่นสักคน
เดี๋ยวตีกันกูสับ
รับเปล่า
รับพี่รับพี่
เอาเทเท
ขวาขวาไกลเลยไกลเลยขวาเลยขวา
เทมาเรื่อยๆเทมาเรื่อย
พอก่อนพอก่อนพอก่อน
ๆมึงฟังคนอื่นเหรอพ่อไอ้เหี้ย มีใครเนี่ยสัตว์ กูลืม ยื่นออกไปนะยื่นอีกยื่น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 
ยื่นมือแล้วก็ซ้าย
เทเท
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย ซ้ายหน่อย
ได้พี่ซ้ายเกิน
ขวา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 เลยขวาเลยขวาเลยเทหมดเลยเทหมดเลยเลยเลย
ว่าจะไม่เลอะแล้วนะ กู save ตัวเองสุดๆแล้วนะ
ได้เยอะเลย
เยอะอยู่เยอะอยู่
พยายามอีกคนน่ะ
เยอะเลยเยอะ
เยอะเยอะ
ถือว่ามีความเป็นเป็นความเป็นคนขี้ตาเยอะพอ พอเลยไหม
เอาลุ้นกัน
โอ้โห ยังนักเกียรติเลย เฮ้ยเกิน500อีกนะ
เฮ้ยจะได้อะไรอย่างเงี้ย
อะไรอะไรอะไร
มาที่เดิมมาที่เดิมมาที่เดิม
เฮ้ยไอ้เดียว
ไอ้หิวไอ้สัตว์
หิวเหนียว
นี่นะเราวัดกันตรงนี้นะ
600
600ชนะกู50กู550โอเคแสดงว่าทีมป้อมเป็นคนตัดสินแล้ว ต่อไปตาปกป้องครับทีมปกป้องแล้วก็บิ๊ก
เราวางแผนก่อนเดี๋ยวมึงอยู่ข้างล่างแล้วกูอยู่ข้างบนนะแล้วก็กูเทใส่ปุ๊บเสร็จเลยโอเคป่ะ
เราไม่เป่าฉุบเลย
ไม่เป่าเราเลยคือแผนไงแผนมึงอยู่ข้างล่างแล้วกูอยู่ข้างบนแล้วกูเทใส่เสร็จเลย
ทีมเวิร์ก
ทีมเวิร์ก
แผนไหน
เอาอ่ะมึงเอาอ่ะ
ยอม
โอเคแล้วบิ๊กเป็นคนรับป้องเป็นคนโยน
ใช่ครับ
ป้องได้
หูดี
เร็วหนึ่งเร็วหนึ่งนี่นะเร็วหนึ่งนี่
เฮ้ยใช่เหรอ
นี่เร็วสองไงหนึ่งสองสามกูอยู่สูงสุดเลย
ไม่ใช่ตรงนี้เหรอแบบ
เราเส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้เส้นศูนย์
แล้วตัวสูงกว่าใครเขาด้วย
สุดมือนะ
ตาแล้วนะ
ฟังนะฟัง
กูจะเทเรื่อยๆเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ฟังก่อน ดีก็ดี
ช้าช้าไหน
เห็นเปล่าป้องเห็นเปล่า
แต่มันอยู่ไหนแล้ว
โอ้ยเล่นแล้วเหรอ
ยัง
ซ้ายซ้ายซ้าย
ยัง
เดี๋ยวเอาหัวไปตั้งก่อนมันหยด
พร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เอาพร้อมแล้วเทเลย
เทเลย
เทเลย
เทเลยเทเลย
เข้าเข้า
เข้าเข้า
เข้า
เข้า
เข้าตัวเข้าตัวเอาเข้าตัวหน่อยเอาเข้าตัว
เอ
อเข้าไปเลยโอ้โห ป้องเขาแม่นเกิน
สุดยอด
โคตร
เฮ้ยแบบนี้ดี
โอเคมาที่วัดกัน
อ่ะ
โอ้โหชักเพิ่ม
ชักโชว์ด้วยไง
ชักโชว์ด้วย
โอ้ชนะเหลือๆว่ะ
อ้าวแสดงว่านี้ 1,000 กว่าคนที่แพ้ก็คือ
มึง ต้องแดกให้หมดโดยมีกูช่วยแดกด้วย ใช่กูอยากกิน
ผู้น่าคือทีมบอบอกับบีบี
โอ้ยเหนียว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 
ไปลงโทษก่อน เอาผมและผู้แพ้สองท่านก็มารวมกันแล้วนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็กินให้หมดเลยครับ
ไม่ใช่กู
เอาละ
แก้วแรกเอาเลย
เอาเลย
เอาให้หมดนะเอาให้หมดนะครับ
100 แคล200 แคล
ง่ายอยู่นะเอาให้หมดเอาให้หมด
แก้วแรกไม่อร่อยสัส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหวว่ะไหวว่ะ
ยาวว่ะ
ไหวว่ะ แก้ว เลียนเอาต่อครับสู้ต่อสู้ สู้ต่อสู้ต่อ
เต็มเต็ม
ต่อครับต่อต่อเรื่อย แล้วต่อคนละสองแก้วคนละสองแก้วไป
โอ้ยหวานคอจัดอ่ะ
ไอ้ยี่อยากสวย
ดูไปกินข้าวไปอร่อยเลยนะ หมดแล้ว
โอ้ย
จะหมดแล้ว
เนี่ยรัฐบาลพู
เอา ไอ้จะหมดแล้วไอ้แพทเอาให้หมดเร็ว ไอ้แพทเร็วไอ้แพทเร็ว
แพทไม่ต้องหมดนะแก้วใหญ่แล้วนะ
ไอ้แพทช่วยน้องเฮ้ย
โอ้ย
เอาหมดไอ้บ้าน
แพทเอาให้หมดเร็ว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  เฮ้ยป้วนนี้ทำไมวะ โอ้ป้วนนี้เห็นเลยสัตว์
อีกหนึ่งจะได้ออกมา
อีกเดียว
โอเคจบไปแล้วครับผมเดี๋ยวไปคลิปหน่อย
สำหรับวันนี้เล่นกันแค่นี้พอเดี๋ยวเล่นแรงกว่านี้เดี๋ยวขาแข้งหักกันไป ก็กำลังดีเล่นอย่างเงี้ยดีแล้ว
พูดเหมือนน้อยน้อยน้อยใจอ่ะ
สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์กดติดดาวให้ด้วยสำหรับโอฮาน่าแล้วก็อย่าลืมติดตามของช่องของแต่ละคนด้วยมีมากมาย
ใช่แล้ว
เดี๋ยวขึ้นให้แบบว่าเรียงมันตับเลย
พูดวันนี้ก็พูดได้หมด
โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีเป็นเล็บคมสวัสดีครับ
ฮะเป็นจริง จริงเหรอ
นั่นดำปีเลยพี่
นี่ไง
ไหน
ที่ดินเฉย
โอ้ไม่สกปรกจังนะ
โอ้
ใช่
ตัวไปเล็บขบไอ้เหี้ย
ไม่เขาเก็บไว้แล้วก็เอาไม้จิ้มฟันอย่างเงี้ยแล้วก็ดมทุกคืน
มึงไม่เคยฟินเหรอ แต่เราไม่เคยฟินแบบนี้เหรอเรื่องนี้เวลาตัดเล็บอ่ะมีความสุขด้วยเวลาตัดเล็บแล้วดมอะไรเหม็นอะ
กินน้ำเปล่าย้ำเข้าไปดิ
โอ้ ให้อาหารปลาแต่เช้าเลย
กลับออฟฟิศมาคอแห้งเดินกินน้ำอีก อุ้ยงามมาเลิกเถอะอันตรายเฮียห้ามเล่นอย่าเล่นชานะที่บ้านเด็กๆ
เมื่อกี้นี่เหี้ยกินชาเยอะอ่ะ
เลือด
อุ้ยเลือดมันสดจังวะถือว่ายังสุขภาพดีอยู่ถ้าเลือดสดอย่างเงี้ย
ไม่มันเป็นน้ำตาลไงน้ำตาลมันเลี้ยงสมองเยอะ
เหี้ยอะไรกูต้องกูกำเดาไหล
นั่นแหละไอ้เหี้ยกินชาเยอะ
เฮ้ยอามันอันตราย
ช่วง
สภาพ บอกแล้วชาอันตรายบอกอย่าเล่นอย่าเล่นนี่เหี้ยเนี่ยเป็นไงล่ะเดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลมึงดู ไปเอาเฟือกดามจมูกอีก
พักผ่อนพักผ่อน
เขาพอดีกว่าเรา
พักผ่อนยังพอ
เธอมองใครต่อใครก็ดีกว่าฉันไป ซะทุกอย่างเขากับฉันมันคนละทางเธอจะเลือกใคร เขาเป็นน้ำฉันแห้งแล้งเขามีแรงแต่ฉันกล้ามเนื้อแสบ